5 เหตุผลที่วินิซิอุสจูเนียร์ควรจะได้รางวัลบัลลงดอร์ในปีนี้ Hola สวัสดีครับชาวมาดริดดิสต้าทุกคนวันนี้อยู่กับผมสมต่วยวัยรุ่นชุดขาว ช่วงก่อนหน้านี้นะครับก็ถือว่าเป็นข่าวใหญ่เลยเมื่อมาก้าครับออกมารายงานว่าณเวลานี้ครับทางวินิซิอุสจูเนียร์ได้รู้ผลของรางวัลบัลลงดอร์ในปีนี้แล้ว นั่นคือการที่ตัวของเขาจะได้เป็นผู้ชนะหรือผู้คว้ารางวัลบัลลงดอร์ในปี 2024 บอกได้คำเดียวเลยนะครับว่าเป็นกระแสขึ้นมาอย่างมาก เพราะว่าในการแข่งขันบัลลงดอร์ปีนี้ครับมีคู่แข่งอย่างสมศักดิ์ศรีไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมทีมของเขาเองอย่างจูดเบลลิงแฮมครับแล้วก็อีกคนหนึ่งคือโรดี้จากแมนเชสเตอร์ซิตี้3คนนี้เป็น 3 คนที่ถูกพูดถึงมากสำหรับรางวัลบัลลงดอร์ในปีนี้ แต่ณเวลานี้ครับหลายๆสื่อต่างออกมาเล่นไปในทิศทางเดียวกันว่าวินิซิอุสจูเนียร์นี่แหละที่จะเป็นคนได้ไป แต่ด้วยเหตุผลอะไรทำไมถึงต้องเป็นวินิซิอุสจูเนียร์สมต่วยก็ได้ list 5 หัวข้อหลักๆ ที่คิดว่านี่แหละครับคือเหตุผลที่วินิซิอุสจูเนียร์ควรจะได้รางวัลบัลลงดอร์ในปีนี้ไป เริ่มจากข้อแรกครับในฤดูกาลที่แล้วหรือฤดูกาล 2023-2024 เนี่ยต้องบอกว่าเป็นฤดูกาลที่แอบฮาฤโหดสำหรับเรอัลมาดริดตั้งแต่เริ่มเหมือนกันครับนั่นคือการที่เสียคาริมเบนเซม่าไปแบบไม่ทันตั้งตัวของราชันชุดขาว เมื่อคาริมเบนเซม่าตัดสินใจย้ายสู่อัลอิติฮัดเรียกว่านี่คือปัญหาที่เกิดในช่วงต้นฤดูกาล 2023-2024 ครับทำให้โค้ชอย่างคาร์โลอันเชลอตติเนี่ยนะครับจำเป็นจะต้องเปลี่ยนแผนการเล่นจากระบบ 4-3-3 มาตลอด ปรับมาใช้แผนจำเป็นอย่าง 4-4-2 Diamond ซึ่งในระบบนี้นะครับการเล่นก็จะไม่มีหน้าเป้าธรรมชาตินั่นเองนะครับโดยแดนหน้าเนี่ยก็จะเล่นเป็นลักษณะของวินิซิอุสจูเนียร์ยืนคู่กับโรดิโกและมีจูดเบลลิงแฮมเป็นตัว support อยู่ข้างหลังนั่นเอง แต่กลายเป็นว่ากับปัญหาที่สูญเสียคาริมเบนเซม่าและไม่มีคนที่มาสวมเบอร์ 9 ต่อในฤดูกาลที่ผ่านมาวินิซิอุสจูเนียร์ครับโดดเด่นมากๆเหลือเกินร่วมกับจูดเบลลิงแฮมข้อที่2นะครับในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยอย่างที่ผมได้เกริ่นไปจากข้อแรกทำให้วินิซิอุสจูเนียร์ครับขึ้นมาเป็นผู้นำของเกมรุกราชันชุดขาวแบบเต็มตัววินิซิอุสจูเนียร์นะครับก็กลายเป็นเหมือน senior ในเกมรุกด้วยประสบการณ์และฝีเท้าที่สุดยอดของเขา สามารถทำให้3ประสานในฤดูกาลที่แล้วครับโรดิโก้จูดเบลลิงแฮมแล้วก็ตัวของเขาวินิซิอุสจูเนียร์เนี่ยทำประตูได้อย่างมากมาย และพาเรอัลมาดริดคว้าแชมป์เยอะแยะจริงๆมาถึงข้อที่3ครับเนื่องจากเมื่อกี้พูดถึงเรื่องแชมป์แล้วนี่แหละครับข้อที่3คือการคว้าแชมป์สำคัญสำคัญให้กับราชันชุดขาวได้ในฤดูกาล 2023-2024 ซึ่ง trophy นะครับที่เรียกว่าเป็นผลงานชิ้นโบแดงของทางวินิซิอุสจูเนียร์เลยก็เป็น2 trophy ใหญ่กับทางต้นสังกัดเรอัลมาดริดของเขาครับ trophy แรกนั่นก็คือการได้แชมป์ลาลิก้าสมัยที่ 36 ของเรอัลมาดริดอย่างที่แจ้งครับตัวของเขามีส่วนร่วมกับแชมป์นี้อย่างมากมาย อาจจะมีช่วงเวลาที่เขามีอาการบาดเจ็บบ้างไม่ได้ลงในลาลิก้าอยู่บ้างนะครับแต่พอเขากลับมาเขาก็ช่วยให้ทีมเนี่ยยกระดับขึ้นมาพาเรอัลมาดริดคว้าแชมป์ในลาลิก้าได้แบบสวยงามครับแล้วก็อีกหนึ่งถ้วยใหญ่อีกหนึ่งผลงานชิ้นโบแดงเลยนั่นก็คือการที่พาเรอัลมาดริดคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสมัยที่ 15 ครับโดยเขานี่แหละนะครับที่เป็นคนสำคัญที่พาเรอัลมาดริดทะลุได้ไปจนถึงรอบชิงชนะเลิศและคว้าแชมป์นั่นเอง จากฤดูกาลก่อนหน้านั้นทางแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นทีมที่ได้แชมป์ไปครับแล้วก็มาจนถึงฤดูกาล 2023-24 เนี่ยเรอัลมาดริดก็กลับมาทวงบัลลังก์คืนอีกครั้ง ส่วนข้อที่4นะครับนั่นก็คือเรื่องของสถิติที่สวยหรูครับกับประตูสำคัญที่เขาสามารถทำได้ในแมตช์ใหญ่ๆ ซึ่งวินิซิอุสจูเนียร์นะครับในฤดูกาลที่แล้วลงให้กับราชันชุดขาวไปทั้งหมด 49 เกมครับมีสถิติทำประตูและแอสซิสต์รวมกันถึง 39 ประตูแบ่งเป็นการทำประตูได้ถึง 26 ประตูครับแล้วก็ 13 แอสซิสต์และสามารถเป็น Man of the Match ได้ทั้งหมด 12 ครั้งจาก 49 เกม ถือว่าเยอะมากเลยนะครับและประตูสำคัญของวินิซิอุสนะครับใน 2 ถ้วยใหญ่ไม่ว่าจะเป็นลาลิก้ากับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับเริ่มจากลาลิก้าเลยนั่นก็คือ 1 ประตูกับ 2 แอสซิสต์ตอนพบกับจิโรนาที่ท็อปฟอร์มขึ้นมาครับ 4 ประตู 1 แอสซิสต์ในเอลกลาซิโกหรือว่าศึกที่พบกับบาร์เซโลนาและพอมาดูในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหรือว่าถ้วยชูโรงของเขาเลยเนี่ยนะครับมีบทบาทสำคัญมากๆครับทำ2แอสซิสต์กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในรอบ 8 ทีมสุดท้ายครับ 2 ประตูกับทางบาเยิร์นมิวนิกในรอบรองชนะเลิศและ 1 ประตูสำคัญกับบูรุเซียดอร์ทมุนด์ในนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและพาเรอัลมาดริดคว้าแชมป์สมัยที่ 15 นั่นเองครับและข้อสุดท้ายนะครับวินิซิอุสจูเนียร์ครับมีความเป็นซูเปอร์สตาร์อยู่ในตัวและณเวลานี้เขาถือได้ว่าเป็นหนึ่ง iconic ของนักเตะบราซิลและเรอัลมาดริดเป็นที่เรียบร้อยนะครับเขาพิสูจน์ตัวเองมาอย่างมากมายครับในช่วงเวลาที่อยู่กับเรอัลมาดริดมาตั้งแต่ปี 2018 เจอคำวิจารณ์ไม่ว่าจะจากสื่อไม่ว่าจะจากเพื่อนร่วมทีมแต่เขาครับไม่ได้เอาคำวิจารณ์เหล่านั้นมาทำให้ตัวเองท้อถอยยอมแพ้แต่วินิซิอุสจูเนียร์เลือกที่จะสู้ผ่านการวิจารณ์ผ่านการดูถูกผ่านคำตำหนิต่างๆนานาเหล่านั้นก้าวข้ามมาจนถึงณเวลานี้เขากลายเป็นหนึ่งในซูเปอร์สตาร์ของโลกลูกหนังกระทั่งที่ว่าล่าสุดมีบทสัมภาษณ์ของเนย์มาร์พูดถึงวินิซิอุสจูเนียร์นะครับเนย์มาร์นี่ก็คืออีกหนึ่งตำนานของทีมชาติบราซิลและเป็นคนที่พูดตามตรงเนี่ยนะครับถ้าเขาไม่ได้เกิดมาในยุคที่มีโรนัลโดกับเมสซี่เขาก็ต้องคว้าบัลลงดอร์อย่างน้อย 1 สมัยแน่นอนนะครับโดยเนย์มาร์จูเนียร์พูดถึงเรื่องวินิซิอุสจูเนียร์ไว้ประมาณนี้ครับว่าวินนี่เนี่ยคือคนที่สมควรได้รับรางวัลบัลลงดอร์เพราะว่าเขาเนี่ยคือนักสู้เขาต้องทนทุกข์ทรมานมามากมายตลอดชีวิตแต่เขาสามารถเอาชนะความปรามาสและคำวิจารณ์ได้ทั้งหมดและนอกจากนั้นนะครับเนย์มาร์ยังบอกไว้อีกด้วยว่าตอนนี้ครับวินิซิอุสจูเนียร์กลายมาเป็นต้นแบบของพวกเราทุกคนเป็นที่เรียบร้อยครับและนี่แหละครับคือ 5 เหตุผลที่สมต่วยได้ไป list มาว่าทำไมวินิซิอุสจูเนียร์ถึงเหมาะสมกับการคว้ารางวัลบัลลงดอร์ในปี 2024 นี้ เพื่อนๆคนไหนมีความคิดเห็นส่วนใดเพิ่มเติมก็ฝากคอมเมนต์กันไว้ใต้คลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับฮาลามาดริดสำหรับใครที่ชอบฟังเรื่องราวเกี่ยวกับเรอัลมาดริดฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับวันนี้สมตัวขอตัวลาไปก่อน Gracias สวัสดีครับ